สวัสดีครับ ผมชื่อคุณครูเอวิสนะครับ ผมมีเรื่องจะมาคุยนิดนึง ผมจะขอบคุณเนาะนักเรียน คนไทยและทั่วโลกครับ ที่ดูวิดีโอของผมนะครับ เห็นไหม ผมไม่ใช่คนไทยนะครับ ผมไม่ใช่คนไทยนะครับ ทุกวิดีโอและทุกโพสต์ที่นักเรียนจะเห็นใน Facebook ใน TikTok ในเพจใน YouTube ของผมนะครับ ผมเป็นคนทำเองนะครับ ผมคิดเองแล้วก็ทำเองนะครับ ผมเป็นคนเขียนภาษาไทยด้วยตัวเองนะครับ ผมไม่ได้ทำงานกับใครนะครับ ผมทำเอง ไม่มีใครช่วยผมคิด ดังนั้นบางครั้งนักเรียนจะเห็นว่าอาจจะมีสระอาสระอำมันหาย คุณครูขอโทษก่อนนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์ของผมไม่ใช่ภาษาไทยนะครับ ไม่มีภาษาไทยนะครับ มันเป็นภาษาอังกฤษครับดังนั้นผมพยายามเนาะพยายามเขียนคำอ่านให้นักเรียนเพื่อจะอ่านภาษาอังกฤษออกนะครับ บางครั้งจะมีผิดบ้างนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะผมขอโทษครับ แต่ว่าผมสอนภาษาอังกฤษนะครับ ผมสอนภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้คือที่จะมาฝากให้นักเรียนเนาะว่าบางครั้งอาจจะเห็นมีสระอาสระอะมันหาย เมื่อก่อนมันหนักกว่านี้ใช่ไหมช่วงนี้ก็ดีขึ้นใช่ไหมครับ ใช่ครับ เพราะว่าคุณครูเป็นคุณครูที่อัปเดตตัวเองนะครับ คุณครูรักเมืองไทย รักเด็กๆนะครับ รักการสอน คุณครูเป็นคนที่ทุ่มเทไม่ขี้เกียจชอบทำงานนะครับ มีเพื่อนคุณครูนะที่เราเข้ามาเมืองไทยครับ ยังพูดภาษาไทยเท่าผมไม่ได้เนาะอ่านภาษาไทยไม่ออกเลยนักเรียนบางก็ถามคุณครูว่าคุณครูเรียนภาษาไทยจากที่ไหนครับ ผมไม่ได้เข้าไปเรียนพิเศษเนาะผมไม่ได้เข้าไปที่โรงเรียนนะครับ ผมเรียนด้วยตัวเองครับ เรียนจาก Facebook เรียนจาก YouTube นะครับ แล้วไม่ใช่แค่ภาษาไทยที่ผมพูดเนาะผมพูดได้5ภาษานะครับ ผมพูดภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส ภาษาสเปน ภาษาเวียดนาม แล้วก็ภาษาไทยนะครับ แล้วก็ผมเขียนได้นะครับ ดังนั้นถ้าในโพสต์ของผม เห็นว่าคุณครูเขียนคำอ่าน อาจจะผิดบ้าง ขอโทษล่วงหน้าก่อนเนาะขอโทษล่วงหน้าครับ เมื่อก่อนก็เคยพูดเรื่องนี้ใช่ไหมครับ ว่าถ้าคุณครูเขียนคำอ่านผิดขอโทษนะครับ เพราะว่า บางครั้งอาจจะรีบ แล้วก็มันสะกดเองใช่ไหมครับ มันขึ้นมา แล้วก็บางครั้งอาจจะไม่รู้ คือคุณครูไม่ได้ตั้งใจนะ จะทำแบบนั้นเนาะ ดังนั้นอย่ามาจับผิดคุณครูนะครับ อย่ามาดูถูกคุณครูนะครับ เนาะ เพราะว่าคุณครูไม่ใช่คนไทยนะครับ เหมือนที่บอกนี่แหละ เขียนภาษาไทยแบบนี้มันยากมากเลย ยากจริงๆ ครับ อ่านภาษาไทยมันยากมากจริงๆ นะครับ ดังนั้นถ้าคุณครูมีความพยายามแบบนี้ครับ อยากให้นักเรียนมาให้กำลังใจคุณครูเนาะ ใช่ไหม เหมือนคุณครูให้กำลังใจทุกคนใช่ไหมครับ ใช่ครับ เราต้องช่วยกันเนาะ ต้องช่วยกันนะครับ คุณครูรักเมืองไทยเนาะ รักคนไทยมากๆ เลย คนไทยใจดี น่ารักมาก มีเสน่ห์ครับ รอยยิ้มสวย ผมรักเมืองไทยนะครับ ผมจะขอบคุณเนาะ ที่ให้โอกาสคุณครูได้อยู่เมืองไทยนะครับ โอเค คุณครูไม่เคยมีเรื่องกับใครที่นี่นะครับ ก็เลยไม่อยากมีเนาะ โอเคนะครับ ดังนั้นดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ดูแลตัวเองด้วยนะครับ ตั้งใจเรียนนะครับ เวลาเรียนภาษาอังกฤษนะ ไม่ใช่แค่ภาษาอังกฤษนะ ภาษาที่สองนะครับ สำคัญมากนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ